สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับสายอีกครั้งนะคะหายหน้าหายตากันเป็นนานมากๆเลยนะคะวันนี้กลับมาพบกันใหม่แล้วก็กับสาระใหม่ๆนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องอัดแน่นไปด้วยความรู้ตามแบบฉบับของพวกเรานั่นเองค่ะวันนี้สายไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะคะมีผู้ร่วมรายการอีกหนึ่งท่านค่ะนั่นก็คืออาจารย์ต่านะคะเรือโทจิรัตเฮราบัตค่ะตอนนี้อาจารย์ปฏิบัติงานอยู่ที่ไหนคะครับปัจจุบันก็ปฏิบัติงานตําแหน่ง ประจําแผนกนะครับเอกสารศึกษาและสารสนเทศกองวิทยาการสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงสถาบันวิชาการป้องกันประเทศครับค่ะทราบว่าประวัติการศึกษาของอาจารย์ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวอาจารย์เพิ่งสําเร็จการศึกษาจากสหรัฐอเมริกาด้านการปฏิบัติการจิตวิทยาซึ่งถือว่าสถาบันแห่งนี้เนี่ยเป็นสถาบันที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ครับก็ก่อนที่จะไปศึกษาในต่างประเทศครับก็ผมสําเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี <Okay. S 1> จากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกร <Yeah. S 1> มหาวิทยาลัยครับปริญญาโทจากคณะรัฐศาสตร์สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับในส่วนของการศึกษาในต่างประเทศนะครับ <Okay. S 1> ผมก็ได้เคยได้ทุนกองทัพแคนาดานะครับไปศึกษาที่ a d i a n Forces Language School นะครับที่แคนาดาแล้วก็ล่าสุดเลยเนี่ยเพิ่งกลับมาจาก การฝึกนะครับหลักสูตรปฏิบัติการจิตวิทยาหรือ psychological operation training ที่ John F Kennedy Special Warfare Center and School กองทัพบกสหรัฐครับโอค่ะอาจารย์ถ้าอย่างนั้นวันนี้อาจารย์ได้มีจะมีเรื่องเล่าอะไรให้กับพวกเราได้ฟังกันบ้างในเรื่องของการปฏิบัติการจิตวิทยาค่ะในส่วนของเรื่องเล่าในการปฏิบัติการจิตวิทยาในวันนี้ที่จะมานำนำ เสนอนะครับก็เป็นการปฏิบัติการของกองทัพสหรัฐในช่วงของสงครามเวียดนามะนะครับที่ใช้ความเชื่อวัฒนธรรมนะครับความเชื่อพื้นฐานต่างๆความคิดความเชื่อของกลุ่มเป้าหมายของเขาซึ่งในตอนนั้นก็คือเวทโกงนะครับาการปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นในช่วงที่กองทัพสหรัฐนะครับรบกับเวียดนามเหนือนะครับาทางสหรัฐเนี่ยได้ทราบว่าความเชื่อพื้นฐานของคนเวียดนามเนี่ยมีความเชื่อ หลังความตายว่าคนตายเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ทําพิธีกรรมที่ถูกต้องทำตามทางศาส,สนานะครับแล้วก็ไม่ได้ถูกฝังถูกต้องตามประเพณีเนี่ยคนเหล่านี้ก็จะกลายเป็นวิญญ,ญาณเลร่อนนะครับหรือ,อ,อนำมาซึ่งชื่อที่ว่า operation wandering soul นะครับหรือเร่ง,ง่ายก็ปฏิบัติการวิญญ,ญาณเลร่อนนั่นเองะนะครับในส่วนของการปฏิบัติการ Uh, operation modeling s h o เป็นยังไงนะครับก็จะจะจะพูดคร่าวๆให้ฟังกันก็คือว่า uh, หลังจากที่กองทัพสหรัฐทราบแล้วเนี่ยว่า เขามีความเชื่อเรื่องหลังคาตายในเรื่องวิญญาณเลร่อนเนี่ยแล้วก็คนที่ตายไม่ถูกฝังอะไรเงี้ยครับ mm hmm. เขาก็ได้ทําการอ,อัดเทปนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงของแม่เรียกลูกกลับบ้านเสียงพระสวด mm hmm. หรือแม้กระทั่งเสียงดนตรีพื้นบ้านนะครับ mm hmm. เพราะว่าเวทกงส่วนมากก็จะเป็นชาวบ้านนะครับเป็นคนพื้นบ้านนะครับก็จะมีความเชื่อมีความผูกพันกับไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรีหรือ แบบทำเนียมประเพณีการทำศพอะไรพวกนี้อย่างนี้รวมไปถึงเ,เสียงของเพื่อนทหารที่ตายในสนามรบนะครับการปฏริบัติการเนี่ยก็ถือว่า ได้ผลในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ,คะจริงๆแล้วความเชื่อของชาวเวียดกงเนี่ยก็ไม่ไม,ไม่ไม่ได้ต่างกับชาวเอเชียที่ที่อยู่บริเวณเดียวกันนะคะไทยเองก็น่าจะมีความเชื่อแบบนี้เหมือนกันทีนี้อยากจะทราบอย่างนี้คะ่ะอาจารย์ว่าผลการปฏิบัติของสหรัฐอเมริกาเนะะี่ยค่ะที่ทาปฏิบัติการในครั้งนี้ผลเขาเป็นยังไงคะผลการปฏิบัตินะครับต้องกล่าวได้ว่าในเ,เป็นไปได้ดีในระยะสั้นแต่ด้วยด้วยที่ว่าการปฏิบัติการครั้งนี้ ทางสารัฐอย่างที่ผมได้กล่าวในข้างต้นว่าทําการอัดเทปแล้วเขาได้นําเทปนี้ไปเปิดบนอากาศยาน<ะ>แล้วก็บินเข้ามาในพื้นที่ปฏิบัติการทีนี้มันก็ส่งผลที่ทําให้ทางเวทกงเนี่ยเขาเริ่มจับได้ว่าการปฏิบัติการนี้เขากําลังถูก ถูกหลอกพูดง่ายคือถูกหลอกจากทางสารอจู่โดนทําซ้ําๆๆจนรู้แล้วว่าอ๋ออันนี้แหละเป็นเป็นแผนการในระยะยาวก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้ผลดีนักนะครับแต่แต่ถึงอย่องะไรก็ตามเนี่ยไอโอเปอเรชั่นวอร์เดิลิงโซนเนี่ยถือว่าเป็นการเป็นตัวอย่างที่ดีของการนําไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือความคิดความเชื่อพื้นฐานวัฒนธรรมของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยหรือที่เราเรียกว่า c u l t u r a l side off เนี่ยมาทำการ ปฏิบัติการจิตวิทยาใช้สิ่งต่างๆเ่าเนี่ย เป็นเครื่องมือที่ทรงพลานุภาพนะครับในการทําสงครามจิตวิทยาได้เลยครับขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคเพราะว่าวันนี้มันเป็นอะไรที่เป็นเคสตัดี้แบบสั้นๆเนาะแต่ว่าได้ความรู้ในเรื่องของการปฏิบัติการจิตวิทยาทีนี้เนี่ยถ้าสมมตินคนที่กําลังฟังเราอยู่อยากจะให้เราทั้งสองคนนะคะหยิบยกประเด็นไหนที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารทางยุทธศาสตร์การปฏิบัติการข่าวสารหรือแม้กระทั่งการปฏิบัติการจิตวิทยาคอมเมนต์มาบอกพวกเราสองคนค่ะแล้วอาจารย์ตาวก็จะมาเล่าเรื่องร ที่น่าสนใจให้กับทุกๆคนได้ฟังกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะสุดท้ายแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับสไคร้ให้กับพวกเราด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ у uh -huh. uh -huh. uh -huh.